ปุ๊บโอ้โหได้ไพ่เด็กดาบ ไพ่ใบนี้จะมีอิทธิพลของดาวศุกร์ ที่อยู่ในราศีพฤษภ นะครับ มีความฉลาดแต่ไม่ค่อยเฉลียวเอาแต่อารมณ์เอาแต่ใจตนเอง นะช่วงนี้นะเนี่ยใบแรกใบเดียวเนี่ยนะครับผม ราศีมีนเนี่ยใบแรกเนี่ยดูนะปุ๊บใบที่สอง ได้ไพ่เด็กถ้วยอ่าโอเคทุกอย่าง happy อยู่นะอย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้อารมณ์เดี๋ยวมีปัญหา หนึ่งถ้วยดีมากจ้า ดีมากจ้า มีนนี่เป็นคนที่พบพระช่วงนี้ตรงไปตรงมาไม่ยอมคนนะ เออพูดจาบางทีออกไม้ออกมือออกท่าทางจริงจังจริงป่ะช่วงนี้ แต่บางครั้งก็แปลงร่างเป็น คนอ่อนหวานในฉับพลัน อพอเจอหมูกระทะปั๊บอารมณ์เย็นเลย แปดดาบ พอได้เงินปั๊บยิ้มเลย <laughs> อารมณ์แบบอย่างนั้น ชอบแอบแอบทำนู่นทำนี่ อ่ะหรือชอบมีความลับช่วงนี้ช่วงนี้เฮ้ยไพ่ไพ่อนาคตดีช่วงนี้ระวังน้ำหนักขึ้นหน่อยนะ หรือบางคนก็อาจจะต้องควบคุมเกี่ยวกับเรื่องอาหารหน่อย นะครับคนทำงานประจำก่อนคนชาวราศีมีนที่ทำงานประจำสัปดาห์นี้บางทีบางวันมันก็ขยัน บางวันมันก็ขี้เกียจ คนไหนสบายแล้วก็จะแบบวินวีนอารมณ์หน่อยประมาณนี้ไม่ค่อยแคร์ใคร เออบางคนบางทีเข้าสังคมก็ชอบนะแต่พอพอเพื่อนจากกันไปแล้วเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยอยากยุ่งกับใคร อารมณ์เหมือน introvert ประมาณนี้นะครับผม ไพ่ขึ้นมาลักษณะนี้ส่วนมากจะกลางๆในเจ็ดวันเนี่ยในสัปดาห์นี้ นะครับคุณก็จะสนใจเรื่องอะไรล่ะ เรื่องความสวยความงาม เรื่องควบคุมอาหารการกิน แต่ควบควบคุมลำบากบอกได้เลย นะอร่อยมันอร่อยไปหมด คิดเมนูนะเดี๋ยวกินอะไรนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคิดว่าจะซื้อนู่นซื้อนี่ด้วย บางคนก็คิดอยากจะปรับปรุงที่อยู่อาศัยนะปรับปรุงต่อเติมให้มันน่าอยู่มากขึ้นแต่มันก็ยังไม่ ไม่น่าพอใจเยอะนิดหนึ่งอ่ะแต่บ้านเล็กเยอะอย่างเงี้ยนะฮะ เออ บางทีอารมณ์อ่ะอารมณ์อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหงุดหงิดใจหน่อย นะอารมณ์แบบนี้นี่เขาเรียกอารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวบุญเดี๋ยวบาปนี่ อันนี้เป็นไพ่พระจันทร์ไพ่ดาวจันทร์เข้ามาพอดีเลย เรียกว่า วัยทอง บางทีไม่ถึงวัยทองแต่อุปมาอุปไมยแบบนี้นะครับ ได้ไพ่เด็กสองใบ อ่าเวลาได้ไพ่เด็กสองใบ อารมณ์เราก็จะเป็นอารมณ์คล้ายๆเด็ก ประมาณนี้ นะครับ อารมณ์น่ารักเด็กน่ารักก็มีเด็กหน้ามึนก็มีนะครับ อืมประมาณนั้น <laughs> อารมณ์แปรปรวนสักนิดหนึ่งช่วงนี้นะ ระวังแสบตา สายตาก็เอ๊ะต้องไปหา ไปประกอบแว่นเท่าหน่อยไหมหรือว่ายังไง แสบตาตาไม่สู้แสง ท้องเสียปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อ บางคนก็ปวดหลัง อาการอาจจะยังไม่มีอะไรหนักมาก แต่อารมณ์ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะสังเกตให้ดี มันมาจากระบบย่อยระบบขับถ่ายหรือมาจากการที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายหรือเปล่า หรือมาจากการที่เรากิน ของแสลงหรือเปล่าของค้างคืนไหมอะไรไหมลองดูให้ดีนะ นะครับชาวราศีมีนลองดูหรือดื่มอะไรไหมลองดูนะ ประมาณนี้ท้องอืดท้องเฟ้อเริ่มเหม็นเปรี้ยว จริงๆฐานดวงเป็นคนที่มีความสามารถดีในการพูดในการเจรจาในการค้าขายในการติดต่อในการประสานงาน นะแล้วก็พูดจาแล้วก็มีคนเชื่อถือด้วยสำหรับชาวราศีมีนนะเพียงแต่ว่าต้องพูดให้ถูกต้องให้อยู่ในกรอบในเกณฑ์อะไรที่มันยังไม่ชัวร์อย่าเพิ่งไปพูดเดี๋ยวมันจะมีปัญหาในภายหลัง นะอันนี้เตือนนะจากไพ่ใบนี้ นะจากไพ่ใบนี้นะ เออพูดอะไรให้มันอยู่ในขอบในเขตอย่าพูดเกิน อย่าพูดเกินเหตุหรือเปล่า นะจะมีโอกาสดีๆเรื่องงานลูกคงลูกค้ามีทั้งนั้นแหละ นะแต่มีแล้วต้องคีฟต้องรักษาให้อยู่นะ การที่เราทำค้าทำขายหรือทำมีบริการอะไรเข้ามาเนี่ยต้องรักษาลูกค้าให้อยู่ นะต้องมีลูกค้าต่อเนื่องธุรกิจการงานจึงจะเดินหน้าต่อไปได้ นะครับนึกออกไหม คนที่ทำงานประจำไม่เป็นไรทำได้เรื่อยๆ ก็จะมีบางคนก็มีหัวหน้าใหม่บางคนก็มีงานใหม่เข้ามา บางคนก็มี เอ่ออะไรนะ มีงานพิเศษเข้ามาบางคนก็ไปช่วยงานเขาก็มีอารมณ์แบบนี้มีจะมีเข้ามานะครับ แล้วก็ลูกตำแหน่งบริวารตำแหน่งอะไรนี่ก็ยังถือว่าดีอยู่นะนะครับบางทีบริวารก็จะเป็นช่วงที่บริวารจะขยันขันแข็ง นะส่วนตัวคุณเองก็ขยันเป็นพักๆพ่อค้าแม่ขายชาวราศีมีนในช่วงเจ็ดวันนี้ผมถือว่า ค้าขายไปได้กลางสัปดาห์ค้าขายดีปลายสัปดาห์แผ่วๆนะครับต้นสัปดาห์ก็ยังโอเคอยู่สัปดาห์ที่แล้วก็ยังโอเคนะนะครับแต่ว่าไพ่ลักษณะนี้เนี่ยมันแปลว่าคุณจะอึดอัด กับยอดขายที่คาดหวังไว้สูงแต่มันยังไม่มากพอโดยเฉพาะคนที่เพิ่งเริ่มธุรกิจใหม่ๆเปิดร้านใหม่เปิดแพลตฟอร์มใหม่เปิดตัวสินค้าใหม่ทำอะไรใหม่ๆเนี่ยหวังว่ามันจะตูม มันไม่ตูมมาสิ มันก็พอไปได้นะแต่มันยังไม่ตูมไม่รู้ว่าเรายังคำไม่ถูกเส้นหรือเปล่า นะครับ ถ้าคุณได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะยังไม่มีบางจุดที่เราต้องแก้ไขไพ่แปดดาบจะแปลว่า มีปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่อยู่อาศัยเนี่ยพื้นดินพื้นปูนนะ ช่องน้ำก๊อกน้ำ แอร์ น้ำรั่วน้ำซึม ระบบ ต่างๆที่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ แม้กระทั่งทีวี Wi-Fi อุปกรณ์ไฟฟ้าจะมีปัญหา ในบ้านนะนะครับ ต้องซ่อมต้องแก้ไข อ่าอันนี้เป็นคำเตือน สุขภาพของคุณแม่ระวังปัญหาสักนิดหนึ่งถ้าคุณแม่ยังอยู่นะ เออประมาณนี้นะสุขภาพของคุณแม่ แล้วก็อย่างอื่นสำหรับคนค้าคนขายเนี่ยก็ยอดขายก็ยังไปได้สำหรับคนที่ติดต่อเรื่องงานเรื่องเงินไว้เออแต่ถ้าคนตกงานจะได้งานนะจะบอกให้จะได้งานนะกระตือรือร้นหน่อย เออกระตือรือร้นนิดหนึ่งเดือนตุลาเนี่ยเดี๋ยวได้นะได้ไหมยังถ้าได้มาแล้วก็ขยันหน่อย นะ คนที่ รอเรื่องเงินเรื่องอะไรเนี่ยจะช้าคนที่นัดเราบางทีผิดนัดเฉยเลยนะนะครับอย่าเพิ่งไปคาดหวังน้ำบ่อหน้าเท่าไหร่นักนะครับสัปดาห์นี้อืดๆเอื่อยๆเพราะอะไรเพราะมีไพ่มาขัดตัวนี้ ตัวนี้ เป็นไพ่อนาคตใกล้ๆ ตัวนี้มันจะเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกเส้นเอ็น สายตาลำเนื้อลำตัวเนี่ยตัวเนื้อตัวเนี่ยช่องท้องเนี่ยช่องน้องถ้ามาผสมตัวนี้จะแปลว่าช่องท้อง ถ้ามาผสมด้านล่างในตำแหน่งอดีตแปลว่าขา แปลว่าข้อแปลว่านิ้ว ผสมกันอันนี้เป็นอดีตอันนี้เป็นปัจจุบันอันนี้เป็นอนาคต แถวนี้ถ้าใครมาเรียนเดี๋ยวจะบอกละเอียดเลยนะอ้าวจบเรียบร้อยกลางๆสัปดาห์นี้เดี๋ยวก็ขยันขยันหน่อยแล้วกัน นะใจมันไปแล้วใจมันจะทำนู่นทำนี่นะแต่ร่างกายหรือว่าความพร้อมหรืออะไรเนี่ยอย่าไปสนใจคนอื่น คนที่เขาจะรวยเนี่ยเขาไม่สนใจเรื่องชาวบ้าน ไอ้คนที่ชอบสนใจเรื่องชาวบ้านไอ้คนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นไอ้นี่ไม่รวยหรอก รวยแป๊บเดียว นะครับ <laughs> เอาแล้วสื่อนำโชคความรักยังไม่ได้ทายลืมไป ความรักคนโสดนี่สิ โสดจริงๆโสดซิงๆไม่ได้เป็นน้อยไม่ได้เป็นเป็น มือที่สามใครนี่จะมีคนเข้ามานะ เรื่องจริงแต่ถ้าเกิดว่ามันได้ไพ่ทั้งเมียน้อยเมียหลวงรวมมาเนี่ยไม่รู้คุณอยู่ในสถานะไหน นะครับคนไหนที่ไป แย่งชาวบ้านเขามาเนี่ย มันก็ยังคงอยู่ในสภาพแบบนี้แหละถ้ามีปัญหามาก่อนเนี่ยคนไหนที่คู่เขามีคนอื่นนะ นะมันก็คงอยู่แบบนี้แหละ นะคนไหนที่ยังไม่ได้เลิกลาหย่าร้างกันเด็ดขาดจะอยู่ใกล้อยู่ไกลก็อยู่แบบนี้แหละ ยังไม่สามารถที่จะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยดังที่ใจต้องการได้ นะครับผมแต่มันไม่ได้เลวร้ายอะไรนะอืมไพ่ธาตุลม ระวังคำพูด ธาตุไฟดีถ้าขยันเนี่ยผลงานดี ธาตุน้ำ ความรัก ความสัมพันธ์ยังไม่ได้เป็นไปตามที่เราใจเราต้องการ เราไปควบคุม control คนอื่นไม่ได้ นะครับธาตุไฟโอเค ขาดธาตุอะไร ขาดธาตุดินคนเราเวลาขาดธาตุดินเนี่ย มันจะไม่ได้เงินมากตามที่เราต้องการ แต่ก็ได้ นะครับ แต่ก็ได้แต่ไม่ได้มากตามที่ต้องการ หรือไม่ก็อาจจะกระปิบกระปอยหรือต้องรอยกเว้นคนที่ได้มาแล้ว ถ้าใครได้มาแล้วก็จะจ่ายเยอะ พยายามเก็บไว้ ถ้ารู้แบบนี้นะ นะคราวนี้เวลาขาดธาตุดินนี่อย่ารีบลุก ลุกแล้วล้มลุกแล้วมึนลุกแล้วเซ นะครับ มันแปลว่าการทรงตัว บางทีบ้านหมุนบางทีวิงเวียน ฐานมันมันไม่ค่อยดี ถ้าขาดธาตุดินเนี่ยบางคนก็มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหนัง หรือกำลังจะทำสวยทำงาม นะ จบ คนที่โสดล่ะ อ่าความรักนี่ได้ไพ่อ่าพูดไปแล้ว ถ้าคนโสดบอกแล้วว่ามีโอกาสดีต้องโสดจริงๆนะครับ สีชมพูให้โชคสัปดาห์นี้นะ มีสีชมพูกับสีขาวสองสี จะเปลี่ยนเป็นผ้าปูที่นอนปลอกหมอน เอามาเสริมในจุดใดจุดหนึ่งก็ได้นะครับ สีชมพูกับสีขาว สื่อนำโชคนะครับ เกณฑ์ชะตานี้ถ้าคนไหนที่เขา ทำบุญสวดมนต์แผ่เมตตาทำสมาธิที่เป็นชาวราศีมีนเนี่ย จะมีโชคเรื่อยๆเลย มันขึ้นมาแบบนี้ หรือถ้ายังไม่มีก็มีแนวโน้มว่าภายใน สามสี่ งวดนี้อาจจะถูกลอตเตอรี่ก็ได้ นะครับ ไอพิมพ์คำว่าดียิ่งขึ้นเลยจ้านะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือว่า นะครับสื่อนำโชคเนี่ย บ้านเลขที่นี้ได้ไพ่สี่ไม้เท้า อ้าวลองดูแล้วแต่ชอบ บ้านเลขที่ ได้สี่ไม้เท้า แล้วก็สื่อมาจาก Sixth Sense คือคิดขึ้นเอานึกขึ้นเอง เลขหน้าไพ่สี่หนึ่งเจ็ด